สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูรีวิวการใช้งาน ClassPoint สำหรับ Apple กันนะครับ ก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ ไปที่เมนู Home ครับ แล้วก็ไปที่เมนู Add In ตัวนี้ครับผม คลิกหนึ่งครั้งเลยนะครับ ในช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า ClassPoint ครับ จากนั้นนะครับ กดคลิกปุ่ม Add เลยครับ รอสักครู่นะครับ ให้ทางโปรแกรม PowerPoint นะครับ ติดตั้ง Add-in ของ ClassPoint ตรงนี้มาแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Get Start เลยครับผมทำการล็อกอินอีเมลของเรานะครับ ที่ผูกไว้กับ Account ของ ClassPoint ครับ เมื่อเราทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยครับผม กด Add and Edit Activity กับเมนู Present with ClassPoint ครับ มี สอง เมนูเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะบอกตัวของ Status Account ของเรานะครับ ปุ่ม i ตัวนี้ก็คือบอกตัวของ Information ต่างๆ โอเคครับ เมนู Go to Dashboard ก็จะล็อกอินไปที่เว็บไซต์ของเขานั่นเองครับผม วิธีการใช้งานก็แค่กดคลิกไปที่ ClassPoint นะครับ เลือก Add and Edit Activity ครับผม นี่เลือกได้นะครับว่าจะเอาแบบ Multiple Choice Word Cloud Short Answer Slide Drawing ทั้งหมดนี้ก็คือตัวของข้อคำถามที่อยู่ใน ClassPoint นั่นเองนะครับ Multiple Choice นะฮะ เลือกได้นะครับตัวเลือกเฉลยนะครับ โอเคเลย Add Activity เข้าไป เขาก็จะเพิ่มตัวของคำถามนี้นะครับ ไปในสไลด์อันนี้นั่นเองครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้ด้วยนะฮะ ไม่เหมือนกับใน Windows นะครับ ผมก็ไปเปิดสไลด์ใหม่นะครับ คลิก ClassPoint เลือก Activity เราเป็นแบบ Word Cloud บ้างครับ นี่เหมือนเดิมครับ การตั้งค่าต่างๆ ยังคงเหมือนกับใน Microsoft PowerPoint ใน Windows เลยนะครับ เพียงแค่หน้าจอต่างๆ เปลี่ยนไปนะครับ Single Multiple เหมือนกันเลยนะครับ นี่ลองรีวิวดูแต่ละแบบดูนะครับ เอ็ม ซี คิว Quiz อ๋อ เป็น Quiz นะนะครับ กำหนดดาวได้ด้วยเหมือนเดิมเลยนะครับ อ๋อ ตรงนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ ขยับตำแหน่งได้ อยากจะลองเล่นดูนะครับ ก็แค่กดคลิกปุ่ม Present with ClassPoint ครับ เขาก็จะพาเรามาที่หน้าเลือกห้องครับ Start New Class ก็ได้นะครับ เริ่มห้องใหม่ นี่เป็นแบบนี้นะครับ รันผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ ก็มีรหัสโปรไฟล์ห้องตามนี้นะครับ ขีดเขียนได้เหมือนเดิมนะครับ Activity ได้นะครับ มีการ Name Picker ก็มีนะครับ จับเวลาก็ได้เช่นกัน คลิกสไลด์นะครับ ถ้าอยากจะมีการถามคำถามก็แค่กดคลิก Start Activity ครับ คำถามก็จะถามขึ้นมาครับ มีการเลือกเสียงนะครับ Response ได้หมดเลยนะครับ ซ่อนหรือไม่ซ่อนก็ได้นะครับ Close Submission ไปต่อนะครับ สามารถกดคลิก More เลือก Delete Response หรือแชร์ก็ได้นะครับ แชร์ยังโซเชียลมีเดียต่างๆได้แบบนี้เลยนะครับ ลูกเล่นของเขาก็จะดูน้อยกว่าใน Windows นั่นเองนะครับ ลองทำกันดูนะครับผม